สวัสดีครับ วันนี้ก็ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่จะทำคลิปรีวิวนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัว กล้องยี่ห้อ GoPro นะครับ เป็นตัวที่ถูกที่สุดนะครับ แล้วก็ออกมาใหม่นะครับ เป็นตัว น้องของ GoPro Hero สิบสาม Black นะครับ ตัวนี้เป็น อ่า GoPro Hero โฟร์เค นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า มันมีอะไรบ้างที่ผมได้มานะครับ มันเป็นเซตของอ่า ที่เขาจัดเซตไว้นะครับ ก็จะมีกล้องตัวตัวกล้องแล้วก็ แถมมาเป็น ขานะครับ ขาจับ แล้วก็แถม Memory Card ด้วยนะครับ ซึ่งราคาดีมากๆเลยนะครับ ราคาที่ได้มาก็คือ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบ แต่ถ้าเราซื้อในแอปส้มเงี้ย มันก็จะมีพวกโค้ดลดแล้วก็ลดลงไปได้อีกนะครับ ถือว่าได้มาราคาถูกมากนะครับ ซึ่งตอนนี้เฉพาะตัวกล้องน่าจะอยู่ที่ราคา เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ อ่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ผมซื้อมาผมว่าจะเอาไป ถ่าย วิดีโอเก็บไว้นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่จะได้ใช้กล้อง Action Cam นะครับ ครั้งแรกนะครับ ที่จะใช้กล้อง GoPro นะครับ ในการ ถ่ายนะครับ เพราะว่าจะเริ่มทำนะครับ จะเริ่มทำ จะจะลองทำดูนะครับว่า เอาไว้เก็บวิดีโอไว้เป็น ความทรงจำเวลาเราไปท่องเที่ยวอย่างเงี้ยนะครับ ว่าเขาจะมีคุณภาพ ของวิดีโอดีแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูจาก รีวิวของ ยี่ห้อต่างๆ ถ้ารุ่นประมาณไม่เกินหมื่นก็คือประมาณ สามสี่พัน ห้าพัน อย่างเงี้ย กันสั่นเขาจะไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลย มองเป็นตัว Hero นะครับ GoPro Hero โฟร์เค นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่า ข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับ มีอะไรบ้างที่เขาให้มานะครับ โชคดีมากๆเลยครับ ได้เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ในแอปส้ม ได้เป็นชุดสุดท้ายนะครับ ใน Official ของ GoPro นะครับ ในแอปส้มนะครับ ถ้าใคร หาก็อาจจะเจอนะครับ ตามร้าน ต่างๆนะครับ ที่จำหน่ายก็อาจจะได้มาเป็นเซตเซตแบบนี้นะครับ เซตสำหรับทำ vlog โดยเฉพาะนะครับ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่เขาให้ใบเสร็จมานะครับ เก็บไปก่อน เริ่มแกะกันเลย ชุบ ก็จะเป็นตัว กล่องของ GoPro Hero โฟร์เค นะครับ อ่าแล้วก็กล่องของ อุปกรณ์จับ ตัวกล้องนะครับ แล้วก็ Memory Card นะครับ ครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจนที่ ตัวกล้องเลยนะครับ <coughs> ว่าข้างในเขาจะมีอะไรบ้าง อ๋อตรงนี้ มีลงทะเบียนรับประกันด้วยนะครับ ตรง คิว อาร์ Code แล้วก็สแกนลงทะเบียนรับประกันได้นะครับ ถูกไหมเนี่ย อ๋อไม่มีอะไรโอเค เรียบร้อยนะครับ เปิดออกมาก็จะเป็น คู่มือ คู่มือการใช้งานนะครับ เอ่อแล้วก็แอปพลิเคชัน ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน สติ๊กเกอร์ คู่มือ โอเค แล้วมี ตัว สายชาร์จ Type C ให้นะครับ ที่ ที่แปะหมวก ที่ล็อกหมวก แล้วก็ตัวขาจับ แล้วก็ตัว ยึดนะครับ โอเค แล้วก็ตัวตัวกล้องนะครับ นี่นะครับ ตัวกล้อง เล็กมากนะครับ น่าจะพกพาสะดวก แล้วก็น่าจะแบบคล่องตัวนะครับ สำหรับทำ vlog เล็กๆ เก็บความทรงจำเวลาไปท่องเที่ยว <laughs> นะครับ โอเค แล้วเรามาเปิดดูกันนะครับ ชุบ ชุบ นี่นะครับ ขนาดเล็กนะครับ เบาเบาด้วยนะครับ ก็ เบาพอสมควร อ่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ใช้กล้อง Action Cam ก็ คิดว่าน่าจะ โอเคนะครับ ระดับหนึ่ง ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ที่ใส่เมมแล้วก็ช่องชาร์จนะครับ เห็นหรือเปล่า อ๋อไม่ซูมเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่เมมดูนะครับ เรามาลองเปิดเครื่องเลยนะครับ ตรงนี้ปุ่มเปิดนะครับ ตรงด้านข้างนะครับ ด้านข้างเป็นปุ่มเปิด กดค้างไว้สามวิ โอเค ปิดแล้ว ก็ เลือกภาษานะครับ กล้องผมไม่โฟกัส ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ให้ตอบคำถามนะครับ แล้วก็ agree ไป ไว้ control off ก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยไปตั้งใหม่ อ๋อ เลื่อนเอา โอเค ปึ๊บ อันนี้ก็จะเช็ค เอส ดี card โอเค จากนั้นเขาบอกว่าให้ GoPro โหลดแอปนะครับ ก็จะเป็นแอปตัวนี้นะ นะครับ แล้วก็ โหลดไปใช้งานได้ นะครับผม โอเค ครับผมหลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อตั้งค่ากล้องนะครับ ก็คือเราต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ตั้งค่ากล้องเพื่อจะให้กล้องอัปเดตนะครับ เราจึงจำเป็นต้อง ดาวน์โหลดแอปของ GoPro มานะครับ ก็คือแอป Quik นะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ เมื่อเราดาวน์โหลดแล้วก็ทำตามขั้นตอนตาม step ปกตินะครับ มันก็จะทำการอัปเดตตัวกล้องนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเมนูนะครับข้างใน <coughs> เมนูก็จะมี photo นะครับ อันนี้ปลดล็อกก่อนปึ๊บ ก็จะเป็นตัว photo นะครับ ถ่ายรูปปกติแล้วก็จะมี วิดีโอที่เป็น สี่ต่อสาม นะครับ โอ้ มันไม่ค่อยโฟกัสเลย นะเราก็เป็นเมนู วิดีโอ สี่ต่อสาม นะครับ แล้วก็ จะเป็นวิดีโอธรรมดานะครับ แล้วก็แบบ slow motion นะครับ อาจจะมีเมนูหลักอยู่ สี่ เมนูนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะใช้ตัวไหนนะครับ ทีนี้ในแต่ละตัวเราก็สามารถจะไปเข้าไปตั้งค่าได้นะครับ โดยเลื่อนลงมาข้างบน แล้วก็เลื่อนไปด้านข้างนะครับ ก็จะมี preference นะครับ ก็สามารถเข้าไปเซตค่าต่างๆได้นะครับ ตามนี้นะครับ โอเค แล้วก็จะมีตัว connect กับแอปนะครับ เมื่อกี้ ตัว connect กับแอปนะครับ เห็นไหมอ่ะ มันไม่ค่อยจับโฟกัสนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ถ้าตัวนี้ก็จะเป็นพวกเสียง คำสั่งเสียงนะครับ แล้วก็ orientation lock นะครับ หรือโหมดประหยัดแบต โหมดประหยัดแบตนี้เอาใช้ได้เฉพาะ สี่ต่อสาม นะครับ ใช่ไหม น่าจะวิดีโอธรรมดานะครับ โหมดประหยัดแบต ใช่ครับโหมดวิดีโอธรรมดานะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ แล้วก็โหมด screen lock หน้าจอนะครับ โอเคนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น Screen Saver นะครับ แล้วก็เปิดปิดได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น Memory นะครับ Memory Card นะครับ ว่าเราใช้ไปเท่าไหร่แล้วอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ถ้าปัด ขึ้นนะครับ ปัดขึ้นก็จะเป็นอ่า วิดีโอที่เราถ่ายไปแล้วนะครับ ไปเลือกดูได้นะครับ ชุบโอเค นะครับ เมนูก็จะไม่มีอะไรมากนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับ เวลาเรากดถ่ายแล้วก็กดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ชุบอ่าก็จะเริ่มทำการถ่าย วิดีโอนะครับ เราก็สามารถที่จะถ่าย ได้เลยนะครับ อ่าหรือว่ากดจุดนะครับ ชุบ วิดีโอเราก็จะบันทึกไปที่ Memory Card นะครับ ถ้า ถ้าเราเลือกเป็น Photo นะครับ อ่า ก็ก็จะกดชัตเตอร์ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แชะ ก็จะได้หนึ่งรูปนะครับ ถ้าเราอยากดูรูปที่เราถ่ายไปเมื่อกี้ เราก็เลื่อนขึ้นข้างบนนะครับ อันนี้ก็ตัวแรกก็จะเป็นรูปนะครับ รูปถ่ายไม่เอาเราก็ กดถังขยะทิ้งได้ กดไง อ่า delete นะครับ ชื่อ อ่า วิดีโอเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราไม่เอาเราก็ delete ได้ โอเคนะครับ การใช้งานเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ มีไม่กี่โหมดให้เลือกนะครับ เราสามารถที่จะเลือกใช้ถ่ายทำได้ แต่รู้สึกว่าภาพจะเป็นแบบ โค้งๆนะครับ ขอบโค้งๆ ตัวนี้น่าจะแก้ไขไม่ได้นะครับ น่าจะ เขาน่าจะให้เราบันทึกภาพเป็นลักษณะนี้นะ ไม่เหมือนกับตัวใหญ่ที่เราสามารถปรับได้นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวทีนี้เรามาดูตัวของแถมนะครับ อีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็น ขาตั้งกล้อง ไม้เซลฟี่ขาตั้งกล้อง อันเล็ก กระชับมือ นะครับ อ๋อ เป็นขาแยกได้ด้วย ทำไงล่ะวะ อ๋อ เอ่อ ชึบ ยืดได้ยาวแค่ไหน อ๋อ ยืดได้ยาวอยู่นะครับ ตัวขากลางไงเนาะ โอ้ กลางเลย โอเค นี่นะครับ กลางตั้งได้นะครับ โอเค ปึ๊บ นี่ถ้าเราจะเอา ตัวกล้องมาใส่ทำไงอะ เนี่ยเหรอ อ๋อ โอเค ต้องหมุนออกก่อนเหรอ หมุนออกก่อนนะครับ แล้วก็ เอาตัวนี้ใส่เข้าไป อย่างนี้เหรอครับ ถูกไหม ถูกทางไหมเนี่ย อึ๊บ เออ ทำไมมันตึงอะ ก็จะตึงๆมือหน่อยนะครับ อ่า แล้วเราก็ ค่อยขันตัวนี้เข้าไป ชุบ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  อ่า ถูกไหมเนี่ย โอเค เข้าแล้วนะครับ ชึบ โอเคหมุนได้ ยอดเยี่ยม ชุบ นี่นะครับ เวลาจะถือโอ้โหดูดีเลยครับ ใช้ได้ นะ โอเคครับ ก็ถือว่า อ่าเป็นกล้องที่น่าใช้แล้วก็ ราคาคุ้มค่ามากนะครับ ถ้าได้ถ้าใครได้ชุดเซตของแถมเนี่ย ชุด vlog เนี่ยก็จะอ่า คุ้มไปอีกคุ้มยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเดี๋ยว ถ้าผมได้ทำคลิป ไปท่องเที่ยวมานะครับผมก็จะใช้ตัวนี้ ในการไปเดี๋ยวเราค่อยมาดูรีวิวการใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า กล้องมันจะดูโอเคไหมภาพจะดูโอเคไหมนะครับการสั่นไหวเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะครับ ทุกๆวันนะครับโอเคบ๊ายบาย